สวัสดีจ้าเพื่อนๆเดือมากินตำแตง กับปลากระป๋องแล้วก็ข้าวเหนียว กระแหนม เด้อ ถ่ายรูปเอา โอ้ มันก็เท่านี้ละจ้ะเพื่อนๆจ้า เนาะ ก็ยี่ข้านี่กับเขา มันกินแบบซ้ำๆมันก็สิ อันนั้นแม่เพื่อนๆเราต้องกินแบบ ก็สิซื้อปลาแดกบองมาก็ลืม ปลาแดกซาบ คอมเมนต์เขาก็กินคือเฮาเนาะ คอมเมนต์ก็หลายเลยเพื่อนๆคอมเมนต์ตำมาอยู่นี่ เมียฝรั่ง ภาษาพวกคอมเมนต์กับเกาหลี ฟิลิปปินส์เวียดนามมันถือเรื่องภาษา ภาษาอังกฤษภาษา ทุกอย่างเพื่อนๆ เขาได้ภาษา เขาเรียนเนาะ เก่งภาษากันสุดๆเลยอืม คาถาเขาสิออกสำเนียงคือ อัน ฝรั่งเลยได้เพื่อนๆ ภาษาเขาน่ะ แพ้เขาเลย เขาตั้งใจเรียนดีๆ ภาษาได้ เพื่อนๆถ้าได้ภาษา เขียนออกอ่านได้อังกฤษ งานทุกอย่างต้องรับเสมอ นั่นได้ดีนั่น เก่งภาษา มันบังแล้วเพื่อนๆนะมาไปมัง ใช่ปะบัง อืมน่ะหัวบกนาว อืมไม่ค่อยขม มื้ออื่นสั่งบักหุ่งเขา สองลูก ย่ำ ย่ำบ่อิ่ม พอเช้าบักหุ่งมาแกงส้มเสร็จละ แพงอยู่เพื่อนๆ บ่ง่ายๆนั่นจ้ะ หกปอนด์ หกปอนด์ก็ตีไปซะ สามร้อย สองร้อยกว่า เอามาใส่ตู้เย็นเป็นอาทิตย์ก็บ่เสียจ้ะบ่ฮู้ คืออาทิตย์ที่แล้วมันหมด ก็บ่คิดว่ามันสิหมด คือยำปลาหมึกเมื่อวานเนี่ย กิน กินบ่หมดจ้ะ สิไปส่งของให้หลานอยู่เพิ่นว่า แพ็คไว้แล้ว ส่งตัวหน่อยจนใหญ่สั่ง ชุดกีฬาตอนนี้กำลังลดเนาะแต่ลดก็ยังแพงอยู่นะ ตัวหน่อยสอบเนาะ แพง ให้เขาขึ้นสิบห้า สิบสี่สิบห้าก่อน จังนั้นมันสิรู้รักษา มันแพงอย่างนั้น เอาไปแบบ บ่รักษานะ เสือเจ้าหนึ่งเสือนักกีฬาขนาดโลดเรากับประมาณ ตกไปประมาณ พันหรือสองพันนะเพื่อนๆพวกเสือพวกนักกีฬาในขนาดรถเด้ ถ้าบ่ลดกับโต๊ะหนึ่งก็ตกไปสี่ห้าพัน ส่วนนักฟุตบอลนะ คือแพงเลยบุ อันนี้อัน ปลาซิวบ่สีเขียวแม่นบ่เพื่อนๆปลาซิวเนาะ อังกฤษสีขาว อังกฤษสีขาว ยังแพงอยู่ แมนยูสีแดงอะ แพงอยู่เพื่อนๆ ทุกอย่างแพงอยู่ ตัวละสี่ห้าพันล้านนึงอายุสิบสามอยู่จ้ะ ก็ ซื้อที่มันราคาสี่ห้าร้อยใส่ก่อนเนาะ มันแพงแล้วเขาบ่หูจักรักษา บราซิลบ่ชนะนะเพื่อนๆ ตัวละสามสามพันขึ้นสี่พัน ห้าพันก็มี สีสีแดงมีโบแล้วก็ คาดมันสีขาว มันแปดสิบปอนด์เนาะแปดสิบปอนด์มันก็ประมาณสามพันห้า แพงอยู่ ปีหน้าก่อนค่อยใส่ แพงก็สิซื้อแต่ว่าเขาบ่ฮู้จักรักษาเสียดายของนะ ของจริงมันแพงเด้อเพื่อนๆซื้อของปลอมบ้านเฮาตัวละร้อยกว่าบาท แต่ของจริงอยู่นี่ ตัวละสามสี่พันเด้อจ้ะ ใช่ละเหาะได้เด้อ ตำแตง ไข่เป็ด ปลากระป๋อง ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยบ้านเฮา กินแบบง่ายๆ เฮ็ดงานเมื่อย เฮ็ดแบบหาวิธีง่ายๆ ขนาดปลาซิวเสือ มันลดละเรื่องเหลือสามสิบห้าน้องพัน พันแปดพันเก่าเลยเพื่อนๆเสือไหม หน้าแข้งไปแล้วนะเนี่ย มันแพงอยู่ นี่หลานชายคนนึงเนี่ย ซื้อให้เขาใส่ทุกอย่างหมดจ้ะ อยากมักกีฬา เขาเพิ่งสิบสามอยู่อย่าง เขาดูแลเสือว่าท่านได้ แพง น้องน้อยๆใช่แล้วมันขวบปี ไม่ไม่ค่อยซื้อเองอ่ะแล้วเสือพักกีฬาไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ เขาเขาเห็นมาแพง ปีศาจแดงนั่นนะ บ่ยอมลดราคาเลยเสื้อ ที่เขาเอิ้นปีศาจแดงปีศาจแดง ไอ้นักกีฬาไหมเพื่อน บ่ลดเลย สีแดง ส่วนนักฟุตบอล เป็นหลานชายก็ชอบนะ รอปีหน้าก่อน บ่โดนหรอก ปีหน้าสิบสี่ จะได้หัวราคาเสือแนมราคาแพง คือใส่อย่าให้มันเลอะเราประเทศนี้เราอยากได้ไหมล่ะ เฮาขับพอได้ให้คนอื่นต่อ มันจะดีเด้อเพื่อนๆ มากินแต่ว่าท่านแก่เลย แหนมบ้านเฮาล่ะเพื่อนๆ ส่งมา เอาร้านไทยมาว่าน ว่านกินเล่น หมดแทงนึง ยำนำ เลือกกินเอา กินผู้เดียวแต่เพื่อนๆพ่อใหญ่เพิ่นบ่มากินดอกเด้อกระจอกกระแจกแบบนี้ มากิน เพื่อนๆ อันแย่เขาไปเบิ่งเพื่อนๆอยู่เด้อ แอด Channel แหม แย่บ่เห็นคอมเมนต์คอมเมนต์แย่ตอบเพื่อนๆบ่ได้ ก็ให้แย่จ่ายเงินจักว่าจ่ายเงินอีหยังดอกจากเพื่อนๆ บ่ทันได้ฮู้เรื่องบ่จ่ายเด้อ มื้อเช้านี่ เสียงพวกอันนั้นนะ พวกอีหลับ สั่งสั่ง โทรมาขายของได้เท่า แต่ย่านน้ำก็เป็นตาสั่งน้ำ แต่ย่าน พวกอีหลับแม่เพื่อนๆ แต่เขาก็ดีอยู่ว่าเป็นคนเนาะ เดี๋ยวว่าบ่ดีขึ้นเครื่องบินมันก็ไปเปลี่ยน ประเทศดูไบประเทศอาหรับนะประเทศอัน โอมาน ไปเปลี่ยนเครื่องตรงนี้ขึ้นไปไทยแม่นบ่ ว่าเขาบ่ดีเดี๋ยวกัน อืมเขาสิดักตีหัวเอาเนาะ แย่ก็บอกไปสนั่นละ แต่พยายาม พวกอินเดียพวกอิหรับโทรมาลูกค้าไม่ยายแอดบ่รับจ้ะ ยายรับแต่ลูกค้ายายแอดมาสิบกว่าปี ที่ยายแอดมา อยู่อังกฤษนะ ยายถึงสิรับ ถ้าลูกค้ามายายบ่รับเลย เขาเขาเขานวดมื้อนี้สมมุติมื้อนี้สามคนแม่นบ่อันนั้นข้างหน้าก็ได้ คือเก่า จบอาทิตย์เข้ามามาอาทิตย์ละเที่ย You go over there. I'm not finished. I'm not finished yet. You want to make sure, okay?
Huh?
I'm not finished video, not talk, nothing. ขอโทษแล้วเพิ่นใหญ่เพิ่นบ่ค่อยรู้เรื่องอะจ้ะถ้าว่าบ่รู้เรื่องก็ขับรถได้ แบบเพิ่นลืมแปดสิบห้าแล้วพ่อใหญ่แต่ว่าลืมเส้นเลือดในสมองแตกนั่นแหละเพื่อนๆลืมใหญ่เลยลืมเลย ลืมปัจจุบันแต่อดีตเพิ่นจำได้หมดเพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใดบ้านหม้องใดหม้องเคยขายรถมอเตอร์ไซค์ร้านขายมอเตอร์ไซค์อิหยังหม้องใดจำได้หมดแต่ตอนนี้ปัจจุบันเว้าตอนนี้ลืมตอนนี้แต่ต้องอดีตบ่ลืมปัจจุบันลืมอยู่คือหมู่น่ะ คือหมู่คือพวกน่ะเพื่อนๆเนาะเขาว่าเอาเฮามาก็บ่ได้มาอยู่จุดนี้เนาะก็ปลากระป๋องสองสามชิ้นก็กินบ่หมดได้เพื่อนๆแต่ว่าแต่มันหมดแต่มันบ่หมดเด้อืมหมดเลยเพื่อนๆอืมอืมอืมจะดีอยู่อย่างหนึ่งแล้วก็กินอหย่างเพิ่นสิมาสังเกตเวลาไปร้านไทยบางเทื่อเพิ่นก็ซื้อให้แต่ข้างบนแต่ข้างซื้อมันก็แพงเนาะอาหารบ้านเขาเบิดสองพันหาตู้หม้องใส่บ่มีแหมแต่อาหารไทยสามสิบสี่สิบปอนด์พอเนาะ นั่นนี่ยายขอให้ชุดยาวเนาะ ยาย เข้าไปเม่นบ่ได้ เอาสิเฮ็ดจั่งใด ได้แวะเข้าไปเบิ่งเพื่อน ยายได้แต่ก็กดไลค์ให้แล้วก็กดติดตาม ยายแอดเม่นบ่ได้เด้อเพื่อนๆบ่มีชื่อยายแอดเด้อเพราะว่ายายแอดเม่นบ่ได้ เดี๋ยวรับโทรศัพท์แป๊บเดียวเด้อจ้ะเพื่อนๆ โทษทีเพื่อน เพื่อนรับโทรศัพท์ รับโทรศัพท์ว่างั้น ผู้ใหญ่เพิ่นบ่ค่อยรู้เรื่องอีหลีเด้เพื่อนๆ หมดคำเว้าล่ะ แต่เพิ่นล้ม อืมเส้นเลือดในสมองแตกนะเพื่อนๆ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ย่างบ่ได้เนาะ แต่อยู่นี่มันก็ยัง เขารักษาเนาะมียากิน ก็เลยบอกบ่ชัด สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อเพื่อนๆโทรศัพท์ไปเม่นให้เพื่อนๆมาได้เด้อจ้ะ เขาดัดเพราะจะเฮ็ดผิดอีหยังดอก <laughs> แต่ว่าเรื่องเว้าเรื่องจ้ายายบ่ยายบ่ผิดนะ แล้วสิไปกดไปผิดอีหยังจักอย่างนึงแหละป่ะ เขาเขาบอกระบุว่าให้เสียเงิน แต่ยายยังบ่ฮู้ว่าผมบ่ทันสร้างรายได้สิมาเสียเงินอีหยังล่ะเพื่อนๆ ยังบ่ฮู้ยายก็เลยเป็นปล่อยจั่งซี้จ้ะ ไป เม่นให้เพื่อนๆบ่ได้ บ่เห็นคอมเมนต์จ้ะ เขาปิดคอมเมนต์ เพื่อนๆเข้าใจเนาะแต่ยายแอดไปเบิ่งเพื่อนๆอยู่จ้ะกดแค่ไลค์ให้ครับ กดติดตามจ้ะเพื่อนๆเขาไปเบิ่งข้างหลังก็ฮู้เนาะว่ายายแอดติดตามเนาะเป็นแค่นี้แหละเด้อเพื่อนๆเพราะว่าตาจวดเพิ่นเปิดทีวีนะ แค่นี้แหละเพื่อนๆทีวีเขาแล้วโอ้ย